ร้านอาหารแนะนำในโซเชียลที่มีอะไรแอบซ่อนอยู่มากกว่ารสชาติของอาหาร ใครก็ตามที่มาทานอาหารร้านนี้ ทุกคนจะต้องนำเมียมาแลกกัน สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเกาหลีเรื่อง Deep Trap กับดักซ่อนตาย หนังเปิดตัวที่หญิงสาวคนหนึ่ง โซยอน เธอกำลังเสียใจอย่างมากที่เพิ่งแท้งลูก 2 ปีผ่านไปเหตุการณ์ในครั้งนั้นยังคงตามหลอกหลอนเธอและสามีของเธอ จุนชิก โดยเฉพาะจุนชิกที่เครียดมาก กินเหล้าแทบจะทุกวัน เขานั้นหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต หมอได้แนะนำกับโซยอนว่าร่างกายของเธอกับสามีนั้นแข็งแรงดี แต่ปัญหาที่ทำให้มีลูกไม่ได้ เป็นเพราะว่าเกิดจากความเครียดทำให้จุนชิกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โซยอนได้หาข้อมูลในเน็ตจนได้พบกับร้านอาหารแห่งหนึ่ง และได้คุยกับเจ้าของร้านอาหาร เธอคิดว่าที่นั่นจะสามารถทำให้สามีของเธอกลับมาเป็นคนเดิมได้อีกครั้ง เธอจึงได้ชวนเขาไปเที่ยวพักผ่อนที่นั่น เผื่อว่าอะไรอะไรจะดีขึ้น ทั้งสองคนได้มาที่เกาะเชจู ร้านอาหารที่ทั้งสองจะไปนั้นอยู่บนเขาที่ห่างไกลจากความเจริญอย่างมาก ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ ในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงร้านอาหารซันมารู เมื่อมินฮีได้นำน้ำมาเสิร์ฟ จุนชิกก็ได้แอบมองเธอ โซยอนพอได้เห็นแบบนั้นก็เริ่มอยากจะเปลี่ยนใจ ชวนจุนชิกกลับบ้าน แล้วเจ้าของร้านก็มาบอกว่าที่นี่ไก่อร่อยมาก เราทำกันแบบสดๆ จุนชิกเลยบอกว่าจัดไปเลยพี่ ในระหว่างที่ทำอาหารเจ้าของร้านมันก็ดูเหมือนจะเกรี้ยวกราดใส่อารมณ์กับมินฮีตลอดเวลา แล้วเจ้าของร้านก็เอาไก่ตุ๋นมาให้ลองชิมดู เขาบอกว่าไก่ตุ๋นเป็นอาหารที่ดีต่อผู้ชายมากๆ ทั้ง3คนได้ดื่มเหล้ากันสักพัก แล้วเจ้าของร้านก็ขอตัวไปล่าสัตว์ก่อน จุนชิกกับโซยอนได้ออกมาเดินเล่นกัน จึงได้มีช่วงเวลาพูดคุยปรับทุกข์กัน โซยอนได้บอกกับเขาว่าเธอไม่มีลูกก็ได้นะ แล้วเจ้าของร้านมันก็โยนถุงลงมาครับ บอกว่าถ้าอยากจะมีลูกต้องกินอาหารพวกนี้ คืนวันนั้นจุนชิกที่ชอบดื่มเหล้ามากได้ดื่มกินกับเจ้าของร้านแบบสนิทสนม ถึงได้รู้ว่ามินฮีเป็นใบ้พูดไม่ได้ แต่เธอนั้นก็ฟังรู้เรื่อง โดยระหว่างที่กินอาหารกันอยู่ จุนชิกนั้นได้แอบมองมินฮีอยู่หลายต่อหลายครั้ง จนโซยอนและเจ้าของร้านต่างเห็นได้ชัด แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ2 ปีที่โซยอนได้เห็นสามีของเธอ ดูมีความสุขจริงๆ โซยอนที่เห็นว่าตอนนี้ดึกมากแล้วจึงได้ชวนจุนชิกกลับบ้าน แล้วเจ้าของร้านก็เข้ามาพอดี บอกว่าคืนนี้มันดึกมากแล้ว ไฟถนนก็ไม่มี ขับรถกลับมันอันตราย ที่นี่มีห้องพักเยอะแยะนอนค้างคืนที่นี่เถอะ จุนชิกที่เมามากก็ได้เผลอหลุดปากพูดออกมาว่ามินฮีนั้นสวยมากเลยนะครับไอ้เจ้าของร้านก็มากระซิบข้างหูจุนชิกบอกว่าอยากจะลองสักครั้งไหมล่ะทำเอาจุนชิกก็ตกใจอยู่เหมือนกันและเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเจ้าของร้านบอกว่าเขาเลี้ยงมินฮีมาตั้งแต่เด็กเธอดื้อมากพูดไม่เชื่อเขาก็เลยตัดลิ้นของเธอทำให้ทั้งจุนชิกและโซยอนตกใจอย่างมากแล้วเจ้าของร้านก็บอกว่าฉันล้อเล่นน่ะสรุปในคืนนั้นทั้งสองก็เลยนอนที่ร้านอาหารกลางดึกวันนั้นจุนชิกพยายามที่จะมีความสัมพันธ์กับโซยอนแต่เขาก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากภาพในอดีตยังคงหลอกหลอนเขาอยู่เช้าวันรุ่งขึ้นโซยอนตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าสามีของเธอนั้นหายไปไหนเธอจึงได้เดินไปคุยกับมินฮี เธอเห็นว่ามินฮีมีบาดแผลที่เท้าเธอจึงได้ช่วยทำแผลให้ส่วนทางด้านจุนชิกเองก็ได้ตามเจ้าของร้านมาล่าสัตว์ป่าเพื่อหาอาหารดีๆบำรุงร่างกายให้จุนชิกกินก่อนที่จะเดินทางกลับทั้งสองได้คุยกันเจ้าของร้านจึงรู้ว่าจุนชิกได้แต่งงานมา5 ปีแล้วแต่ที่ยังไม่มีลูกเพราะว่าเขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเขาจึงได้ถามจุนชิกว่าเคยลองกับผู้หญิงคนอื่นหรือยังแล้วเขาก็บอกว่าอยู่ที่นี่ต่อสิเขาจะช่วยจุนชิกเองแล้วเมื่อกลับมาถึงที่ร้านอาหารได้สักพักจุนชิกก็ขอตัวกลับบ้านก่อนแต่ว่ารถนั้นก็เกิดสตาร์ทไม่ติดขึ้นมาเจ้าของร้านเลยมาช่วยดูรถและบอกว่าที่รถสตาร์ทไม่ติดเพราะฟิวส์มันหายไปแล้วเขาก็โทรตามช่างซ่อมรถให้เข้ามาซ่อมรถให้แต่ว่าช่างซ่อมรถนั้นดันไม่อยู่เจ้าของร้านจึงได้มาบอกกับจุนชิกว่าคืนนี้ก็นอนที่นี่กันก่อนละกัน แล้วพรุ่งนี้ค่อยออกไปดูร้านซ่อมรถด้วยกันกลางดึกคืนนั้นเจ้าของร้านได้เอาเนื้อเก้งออกมาย่างให้ทานเขาบอกว่าเพราะจุนชิกเป็นแขกพิเศษและบอกว่าตามธรรมเนียมของมองโกลนั้นเมื่อมีแขกพิเศษมาเยี่ยมเยียนเราจะยกภรรยาของตัวเองให้นอนด้วยกัน1 คืนเจ้าของร้านก็ดึงมินฮีเข้ามาใกล้ๆจุนชิกก็เลยตัดบทด้วยการขอตัวไปห้องน้ำเจ้าของร้านก็เลยขอตามไปด้วยระหว่างที่ยืนอยู่ด้วยกันเจ้าของร้านก็บอกจุนชิกว่าคืนนี้เที่ยงคืนให้ออกมาหาเขาเขาจะยกมินฮีให้1 คืนเขาบอกว่ามินฮีไม่ใช่เมียของเขาแต่เป็นน้องสาวแล้วอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเจ้าของร้านจึงได้ชวนจุนชิกมาดื่มต่อที่ห้องขณะที่จุนชิกนั่งรอมินฮีก็ถูกสั่งให้มายั่วยวนจุนชิกเขาก็มองเธอแบบไม่ละสายตาเลยทีเดียวเจ้าของร้านได้บอกกับโซยอนที่เข้ามาว่ายั่วขนาดนี้สามีของเธอยังไม่รู้อีกเหรอแล้วโซยอนก็ได้เห็นจุนชิกกำลังมองมินฮีอยู่ เธอจึงขอตัวไปนอนก่อน จุนชิกนั้นเกรงใจก็เลยตามเธอไปนอนด้วยระหว่างที่นอนอยู่ด้วยกันเจ้าของร้านก็ได้มาเรียกจุนชิกให้ไปกินเหล้ากันต่อแม้ว่าโซยอนจะบอกว่าออกไปกินเหล้ากันต่อก็ได้นะแต่เขาก็ไม่ได้ไป กลางดึกคืนนั้นจุนชิกได้ออกมาสูบบุหรี่ จึงถูกเจ้าของร้านลากเข้ามาดื่มเหล้าต่อในห้อง เจ้าของร้านบอกว่ากินกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา ขณะที่จุนชิกกำลังดื่มเหล้า มินฮีก็ได้บุกเข้าหาเขา จุนชิกที่ชอบมินฮีอยู่แล้ว ก็เลยไม่อาจหักห้ามใจได้ ทางด้านเจ้าของร้านก็เข้ามาที่ห้องของโซยอน และเรียกให้เธอมาดูตรงนี้ โซยอนจึงได้เห็นสามีของเธอกำลังมีความสัมพันธ์กับมินฮี ในขณะที่โซยอนกำลังดูสามีของเธอไปด้วยความช็อก ก็ถูกไอ้เจ้าของร้านบุกเข้าจู่โจมจากด้านหลัง ทำให้ในเวลาเดียวกันนั่นเอง โซยอนก็ถูกไอ้เจ้าของร้านข่มขืน เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองต่างไม่ได้พูดอะไร ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนั้นเจ้าของร้านได้พาจุนชิกไปที่ร้านซ่อมรถ แต่ปรากฏว่าร้านปิด แล้วไอ้เจ้าของร้านก็ขับรถพาจุนชิกไปที่บนเขา โดยบอกกับจุนชิกว่าเขาได้วางกับดักดักสัตว์ป่าเอาไว้ ต้องไปเช็คดูก่อน เจ้าของร้านได้หลอกล่อให้จุนชิกเดินไปจนถูกกับดักเข้า จุนชิกก็เลยพลาดท่ากลิ้งตกลงจากเขา ขณะที่โซยอนกำลังนั่งรอจุนชิกกลับมา ก็ได้มีสามีภรรยาเดินเข้ามา เพื่อมากินอาหารที่ร้านซันมารู แล้วไอ้เจ้าของร้านก็กลับมา โซยอนพยายามถามว่าจุนชิกล่ะทำไมถึงไม่กลับมาด้วยกัน เขาก็พยายามตัดบทบอกว่าจะต้องไปต้อนรับลูกค้าก่อน และบอกว่าจุนชิกเดี๋ยวจะตามมากับช่างซ่อมรถ แล้วเจ้าของร้านก็ได้แนะนำเมนูไก่ให้กับลูกค้าที่เข้ามา พร้อมกับใช้มินฮีหลอกล่อเหยื่อลูกค้าเช่นเคย แล้วไอ้เจ้าของร้านชั่วก็บุกเข้ามาตบโซยอนที่ห้อง และบอกว่าตอนนี้เขาเป็นสามีของเธอแล้ว กลางดึกคืนนั้นทุกอย่างเป็นไปตามแผนของไอ้เจ้าของร้าน มินฮีได้หลอกล่อผู้ชายเอาไว้ แล้วไอ้เจ้าของร้านก็ได้เข้ามาที่ห้องที่ผู้หญิงอยู่ เขาพยายามที่จะมีความสัมพันธ์กับเธอ แต่พอเธอขัดขืนก็โดนเขาอัดเข้าไปหลายทีจนสลบไป เมื่อสามีของเธอได้ยินจึงรีบวิ่งเข้ามาดูที่ห้อง ก็ถูกไอ้เจ้าของร้านเอาเตารีดฟาดเข้าไปอย่างหนัก โซยอนที่แอบดูอยู่ก็กลัวมากๆ ตอนนั้นเองจุนชิกก็ได้กลับมา ด้วยท่าทีที่เขาไม่เชื่อใจเจ้าของร้านอีกแล้ว ไอ้เจ้าของร้านก็รีบบอกว่าหายไปไหนมาเนี่ย เขาตามหาอยู่ตั้งนาน แล้วเขาก็พาจุนชิกมาหาโซยอนที่ห้อง ในขณะที่ไอ้เจ้าของร้านมันกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องศพอยู่ จุนชิกและโซยอนก็ได้แอบหนีไป โดยใช้รถของเจ้าของร้าน ขณะที่เขาขับรถหนีออกไป ไอ้เจ้าของร้านที่ได้ยินเสียงก็วิ่งตามเข้ามาแบบติดๆ ระหว่างที่อยู่บนรถโซยอนก็ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกว่าเธอนั้นรู้เรื่องทุกอย่างที่จุนชิกทำเมื่อคืน ที่เขามีความสัมพันธ์กับมินฮี แล้วรถก็เกิดเสียหลักตกข้างทางไป แล้วไอ้เจ้าของร้านก็ตามเข้ามา ลากตัวจุนชิกลงจากรถ และเล่นงานเขาจนสลบไป จากนั้นเขาก็จัดการกับโซยอน พอรู้สึกตัวอีกที ทั้งคู่ก็ถูกไอ้เจ้าของร้านจับมัดเอาไว้ในห้องเก็บของ โซยอนได้ขอโทษจุนชิก เนื่องจากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเธอ เธอเห็นว่าหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น จุนชิกเหมือนจะยอมแพ้กับทุกอย่างในชีวิต เธอคิดว่าการมาที่นี่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เหมือนในสมัยก่อนที่เราอยู่ด้วยกัน จุนชิกเองก็ขอโทษโซยอน ว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะความผิดของเขาเช่นกัน แล้วไอ้เจ้าของร้านก็เข้ามา เอาเทปกาวปิดปากทั้งสองคนเอาไว้ ขณะที่ไอ้เจ้าของร้านชั่วจะฆ่าจุนชิก ก็มีเสียงเรียกจากภายนอก พอมันออกมาก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย เจ้าหน้าที่บอกว่ามีสามีภรรยาหายตัวไป ได้ยินว่าพวกเขามากินข้าวที่นี่ เลยถามไอ้เจ้าของร้านว่าเคยเห็นสองคนนี้ไหม แต่มันก็บอกว่าไม่เคยเห็น ขณะที่ตำรวจกำลังจะกลับ โซยอนก็เตะถังให้ล้มลง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขอเข้าไปตรวจสอบ เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เลยถูกไอ้เจ้าของร้านชั่วฆ่าจากด้านหลัง แล้วมันก็ยังตามไปฆ่าลุงตำรวจอีกคน มินฮีที่รู้สึกสงสารจุนชิกและโซยอนจึงได้ปล่อยทั้งคู่ไป พอไอ้เจ้าของร้านชั่วรู้ว่ามินฮีปล่อยทั้งคู่หนีไป มันก็โกรธมากจึงได้ตบมินฮีจนสลบ แล้วก็รีบออกตามล่าทั้งสองคน จุนชิกที่รู้ว่าขาของตัวเองนั้นได้รับบาดเจ็บคงหนีไม่ไหว จึงได้ให้โซยอนแอบอยู่ที่ต้นไม้ก่อน แล้วเมื่อไอ้เจ้าของร้านชั่วมาเจอโซยอน จุนชิกก็กระโดดเข้าใส่มัน ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน แต่จุนชิกก็สู้มันไม่ได้ ไอ้เจ้าของร้านชั่วได้บอกกับจุนชิกว่ามันได้มีอะไรกับโซยอนแล้ว แล้วก็ได้อัดจุนชิกจนนิ่งไป โซยอนได้ร้องขอให้ไว้ชีวิตของเราทั้งสองคน เธอบอกว่าเธอขอโทษ เธอจะทำตามที่เขาต้องการทุกอย่าง เพราะเธอนั้นมีแผนการที่จะให้มันเข้ามาติดกับดัก แต่มันก็ฉลาดอีก รู้ว่าตรงนี้มีกับดักซ่อนอยู่ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น มินฮีได้ยิงปืนขึ้นฟ้า ขณะที่ไอ้เจ้าของร้านหันไปดูมินฮี โซยอนก็ได้หยิบเหล็กเข้ามาเสียบไปที่มัน แต่มันก็ได้ดึงเหล็กแหลมนั้นออกมา ตอนนั้นจุนชิกก็ได้สติขึ้นมาจึงกระโดดเข้าใส่ไอ้เจ้าของร้านชั่ว มันก็เลยกลิ้งลงมาโดนเหล็กแหลมเสียบเข้าไปที่หัวใจจนตาย แล้วมินฮีก็ได้เข้ามากอดเจ้าของร้านด้วยความเสียใจอย่างมาก แม้ว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เธอจะโดนเขาทุบตีมาโดยตลอด แต่ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันมานาน แล้วหนังก็จบลงด้วยฉากที่ทั้งคู่นั่งเรือออกมาจากเกาะ โดยส่วนตัวเมื่อผมดูหนังเรื่องนี้จบ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว จุนชิกก็ไม่ได้รักโซยอนมากสักเท่าไหร่ เพราะแค่ได้เจอกับผู้หญิงคนอื่นที่ตัวเองชอบ ก็มองจนออกหน้าออกตา แถมยังไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นอีก ทั้งที่เมียก็มาด้วย และเวลาที่อยู่กับเมีย นกเขาก็เกิดไม่ขันขึ้นมาซะงั้น แต่เวลาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น นกเขาก็ดันขันได้ขันดี แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ ถ้าเป็นผมน่ะแหละครับ ผมจะไม่ทำแบบจุนชิกแน่นอน แม้ว่าจะเจอผู้หญิงที่สวย น่ารักสักแค่ไหนก็ตาม ผมก็จะแอบมองแบบที่ใครก็ตามจะไม่สามารถจับได้อย่างแน่นอน <laughs> เอาจริงๆนะ กูว่ามึงชั่วกว่าจุนชิกอีก ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปกินไก่ตุ๋นที่ร้านซันมารูก่อน สวัสดีครับ